รู้สึกกลัวมากเลย เอาละมันไม่ดีแม่ไม่ดีแน่เลยถ้ามันเข้าข้างหลังผมมันผมรู้สึกแบบ ผมรู้สึกอึดอัดแน่ๆเลย
จับล็อก
มันไหวกับเราเปล่า
จับหิ้วปีก
ผมว่าไม่มีทางนะครับผมไม่เคยหวั่นไหวคุณหรอก คุณคิดไปเองต่างหาก สิ่งที่คุณคิดอะคิดไปเอง
คุณไม่หวั่นไหวกับเสียงอ่ะของเราเหรอ
ไม่นะ
เดี๋ยวเราเต้นด้วยกัน
ผมมาไม่ทันขออีกทีนึง
นี่ไงผมเขย่าตูดมาสิริคาโดริคาโดมานี่สิล็อกรออยู่ Hey boy.
Yeah boy.
Come here to me boy. Yeah yeah
yeah
เฮ้ยสาว
กูมีสองหี double หีหีหอม หีอร่อย หีอร่อยมากเลย
Yeah yeah คุณจะแซนด์วิชกับผมแล้วเยี่ยมไปเลยมาสิ
Yeah.
Oh, you touch my tra-la-la. I ding ding dong.
Come to me, come to me, yeah boy, yeah. เห็นไหมล่ะ
เราบอกว่าเราดีที่สุดในแก๊ง
เด้ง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 เห็นแล้วแบบว่า
เสียงเรา
แบบ ขอสักทีนะ
โอ๊ยคุณจะตีก้นผมสิ โอ้ ขออีกครั้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอยาก
ชอบ
แขนเหรอ
เด้งใช้ได้
โอ้
แขนกับขาเหรอ
ผมคือนักล่านะ
เขาเป็นเหยื่อซุปฟักทอง
ผมจะให้คุณดูทุกวันเลย
คุณช่วยพูดคำว่า hot loads ให้ผมฟังได้ไหม
I need to the hot love มา มา yeah
ผมอยากได้ยินเสียง อยากได้ยินเสียงกลืนชัดๆนะ
ไว้เราเจอกันอีก
ได้เลยนะ
พรุ่งนี้ฉันจะมารอนายที่ท่าน้ำนะ
ได้เลยนะ
งั้นเชิญก่อนจุ๊บนายก่อนลาแล้วกัน
จุ๊บบ๊ายบายสวัสดีนะจ๊ะ
ฝันดีจ้าพ่อหนุ่มหำยาวยืดหดได้
เราเจอกันนะไมกี้ซัง
มอไซค์ไปหวยไปแล้ว
ออนวอนสิ
อาจจะระเบิด
อย่า
อยากได้แบบไหนอ่ะ
อย่าทำ
ออนวอนสีดู
อ้อนวอนแบบไหน
แบบไหน
จงอ้อนวอนจงคุกเข่า อ้อนวอนสิ
โปรดนะอย่าทำฉันเลยนะได้โปรดเลยไม่ได้ชุดแค่ลูกเมียแค่จะเป็นยังไงก็ฉันอย่าทำเลยนะโปรด
over acting มากเลย นายควรจะได้ออสการ์สาขานักแสดงดีเด่นนะ ฉันจะสร้างมิติเนา ฉันจะไปจุดที่ฉันหาอวตารมา
何お前はもう死んでいる。
นี่คุณหัดเป็นฉับตั้งแต่เมื่อไหร่
อะ เอ๊ะเมื่อไหร่กันนะ
คุณพูดออกมาให้ผมได้ยินเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่รู้
ฮะ คือ หันหน้าของนายมาสิ หนุ่มน้อย
อะอะไรเหรอว่าไงพ่อหนุ่ม
เยี่ยมไปแล้วฉันชอบเสียงนั้นมากกว่านะ มันดูเซ็กซี่ดี เสียงอันอ่อนแออย่างนั้นน่ะอย่าเอามาคุยกับฉันดีกว่า
แบบนี้เราเอได้เลยได้เลยผู้หญิงหาไม่ได้จนตอนนี้กูเป็นเองไปแล้วเนี่ย
เยี่ยมไปเลย
แต่งงานกับตัวเอง
นายเนี่ยเป็น ใช่นายก็แต่งงานกับตัวเองไง
หลงรักตัวเอง
เย็บตัวเอง เห็นป่ะ
ใช่
เกิด งั้นเรามาแต่งงาน
แต่งงานกับตัวเอง ฮะ
แต่ขอเป็นเสียงผู้หญิงนะ แต่ขอเป็นเสียงผู้หญิงนะเธอต้อง
ได้ของอะไร
เธอต้องด่าฉันตลอดชีวิต
มันเกิดอะไรขึ้น ในยุคสมัยนี้ ทำไมกัน เกเรยิ่งนะ ฉันรับไม่ได้
นี่เป็นรายการหนัก เกเรเหรอเกเรเหรอ
ไปค่ะ พร้อมแต่งแล้วค่ะไปค่ะ
ฉันไม่เคยเกเรอ่ะนายเชื่อฉันไหม อ่ะฮะ อะไรกัน นายจะฉุดรั้งฉันไหม
นายฟังเสียงกันสิ
ไม่ฉัน เยี่ยมไปเลย
เสียงเธอน่ารักมาก
อะไรอะคุณพี่ใจเกเรเหรอ
แก จะเผาเมืองแปร ให้มัน
ไม่อนุญาตให้มีแฟนอาญา
ลาย